เออเอกถ้าสมมติว่าไอ้ Midori เนี่ยแม่งมีชีวิตขึ้นมามึงคิดว่ามันจะเป็นยังไงวะ
กูว่านะนักศึกษาในมอไม่ไม่กล้ามีงานมอแน่เลยเหี้ย
เออกูก็ว่างั้นแหละเนาะ โอ้ย อ่า เฮ้ยไอ้เฮียไอ้เอก ไอ้สัตว์ตื่นก่อน
เฮียอะไรวะ
ตีสามมะเนี่ย
ไอ้สัตว์ตีสามแล้ว
เออ
เฮียแม่งเอ้ยช่วยช่วยเก็บหน่อยไอ้เฮียเดี๋ยวแม่กูด่าเนี่ย
เฮ้ยมึงจะรีบกลับมาแล้วเหรอ
เว้ย เออดิ
เออไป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 
ประตูแม่งล็อกว่ะแม่งเอ้ย
ถามจริงเชี่ยเอ้ยแม่บ้านเล่นเรามั้งเนี่ย
เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อยู่นู่นดิ
เชี่ยอะไรเนี่ย
จะรู้ไหมล่ะเดินไปดูด้วยกันดิ อะไรวะเนี่ย
เชี่ย
ตีสามกว่าแล้วนะเว้ยใครมันบ้ามาวางเหี้ยอะไรไว้ที่นี่วะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
สวัสดีนักศึกษาทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การสอบกลางภาค นักศึกษาจะต้องเลือกรูปที่วาดโดยคนจากภาพ เอ ไอ โดยในแต่ละข้อจะมีเวลา สิบห้า วินาที หากตอบถูกนักศึกษาจะสามารถออกจากห้องสอบได้แต่หากตอบผิดนักศึกษาจะถูกทำโทษขอให้นักศึกษาทุกท่านโชคดี
ได้ยินที่มันพูดทั้งหมดใช่ไหม
เออดิ
ว่าถ้าเราทำผิด เราจะโดนลงโทษ คือมึงไม่ได้ฟังที่มันพูดหรอถ้าเราตอบผิดเราจะโดนทำโทษ
กูฟัง
เชี่ย
นี่ไง
ตอบถูกว่ะ
กูบอกแล้วภาพ เอไอแม่ง
เดี๋ยวแต่ถ้ามึงตอบผิด
ก็ช่างแม่งกูเก่งกูอะนักวาดชื่อดังเว้ย
มึงเก่งเหรอ
เออ
มึงเก่งมึงก็ทำดิ
นี่มึงดูกูเลย มึงดูเลย
สัตว์จะผิดไหมวะ
นี่ไง
เฮียถูกแล้ว
อืมมึงจำมึงดูกู
ไม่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 กูว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันผิดแน่
ทำไมมึงมึงเชื่อใจกูเหรอนี่แม่งนี่แม่งต่อแม่งเลย
ไอสัตว์มึงไม่ได้ฟังที่กูพูดเลยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวประตูไม่เปิดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ประตูเปิดแล้วไอ้ชาย
เฮ้ยเดี๋ยว มันเป็นประตูเปิดมือไม่ใช่หรอ
ช่างแม่งดิ
เฮ้ยเชี่ยเลยเอ็ก เอ็ก
เฮ้ยอามช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเฮ้ยอามอาม
เอ็ก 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 เอ็กเอ็ก แม่งไงบอกมึงแล้วอะ บอกมึงแล้วมันเป็นประตูเปิดมือ
คำตอบไม่ถูกต้องนักศึกษาหมายเลข หกเก้าศูนย์ศูนย์หกเก้าเจ็ดสาม
ถูกจำหน่าย เชิญสอบข้อต่อไป
โอ้ย ทีนี้เป็นไงล่ะกูอยู่คนเดียวไงบอกมึงแล้วใช่ไหมแม่งไงไม่ยอมฟังกูเฮีย เป็นยังไงล่ะ กูก็เหลือตัวคนเดียวไง เออ เหลือกับไอ้เวรเนี่ย เฮียแล้วเวลานับอยู่ เออไม่ถูกเถอะ เฮีย เฮียถูกเว้ย เฮ้ยเฮียประตูเปิดแล้วมามาช่วยมึงแล้วเอก เฮ้ย เอก มึงเมื่อวะ เฮ้ย Midori นี่วะ
นักศึกษา
เฮ้ย
นักศึกษาไม่ตั้งใจเรียนและไม่ส่งงาน
Midori เดี๋ยว
ต้องถูกทำโทษ
เดี๋ยว Midori อ้า เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเอ้ย